สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่สยามทีวีดิจิตอลสโตร์ค่ะ ศูนย์รวมสินค้า ไอที สมาร์ทโฟน และเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ครบครันทันสมัยและใหญ่ที่สุดในภาคเหนือค่ะ ซึ่งบอกว่าสำหรับตอนนี้นะคะ เราอยู่ด้วยกันกับเดือนสุดท้ายของปีแล้ว เดือนธันวาคมค่ะ สยามทีวีของเราจะมีแคมเปญพิเศษอะไร ตามไปดูกันเลยค่ะ มอบของขวัญอันทรงคุณค่าแด่คนที่คุณรักค่ะ สินค้าหลากหลายรายการขนขบวนมาลดราคาสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน เปิดโอกาสให้ทุกท่านค่ะ ได้ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยาวนานถึง ยี่สิบสี่ เดือน และที่สำคัญค่ะ ลูกค้าที่ใช้ในส่วนของบัตรเครดิตนะคะ จะได้รับเครดิตเงินคืนสูงถึง ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทด้วยกันค่ะ พบกับสินค้าลดแรงเซลล์ใหญ่ส่งท้ายปี อาทิเครื่องทำน้ำอุ่นจากไมเดีย สี่พันห้าร้อย วัตต์ค่ะ ตัวนี้เขามีปุ่มควบคุมอุณหภูมิแบบหมุนด้วยมือนะคะ ควบคุมการใช้งาน แล้วก็นอกเหนือจากนั้นแล้วค่ะ มีการแสดงสถานะด้วยไฟ แอล อี ดี รวมไปถึงหม้อต้มของเขาค่ะ เป็นหม้อต้มกิวรอนคุณภาพสูง ราคาสุดพิเศษนะคะ จาก สองพันหกร้อยเก้าสิบ เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะโตชิบ้าเครื่องทำน้ำอุ่นขนาด สี่พันห้าร้อย วัตต์ ระบบ View Waterflow สามารถควบคุมอุณหภูมิน้ำอุ่นได้คงที่ตลอดการอาบน้ำ Flow Sensor เป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับการไหลของน้ำ แม้จะไหลเพียงแค่ หนึ่งจุดสอง ลิตรต่อนาที ก็สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ราคาสุดพิเศษค่ะ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะออโต้หม้อหุงข้าวความจุ หนึ่งจุดแปด ลิตร ใช้สำหรับหุงข้าวอุ่นนึ่งอาหาร ซึ่งบอกว่าในส่วนของตัวหม้อค่ะ เขาเคลือบเทฟลอนทำให้ข้าวไม่ติดหม้อ เขามีระบบอุ่นอัตโนมัตินะคะ สามารถถอดล้างทำความสะอาดได้ง่าย วันนี้ราคาสุดพิเศษค่ะ สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะโตชิบ้าเครื่องปั่นรุ่น บี แอล ที หกสิบ ความจุ หนึ่งจุดห้า ลิตร พลังปั่นคุณภาพสูง ด้วยกำลังไฟ หกร้อย วัตต์ ใบมีดสแตนเลส สี่แฉก ปั่นน้ำแข็งได้ละเอียดค่ะ จากราคาปกติ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เหลือเพียงแค่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ โตชิบ้าไมโครเวฟขนาด ยี่สิบ ลิตร มาพร้อมกับกำลังไฟ เจ็ดร้อย วัตต์ ร้อนเร็วอุ่นไว ปรับความร้อนได้ ห้า ระดับค่ะ วันนี้ราคาสุดพิเศษ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ออโต้ค่ะ หม้อสุกี้บาร์บีคิว ซึ่งบอกว่าตัวนี้นะคะเป็นกระทะอเนกประสงค์ค่ะ ดีไซน์ทันสมัยนะคะ ที่สำคัญเลยเขาแข็งแรงทนทานค่ะ แล้วก็เคลือบด้วยสารป้องกันที่ไม่ให้อาหารติดภาชนะ มาพร้อมกับปุ่มกดที่ปรับอุณหภูมิ ไม่ว่าจะเป็นเตาปิ้งย่าง แล้วก็ปุ่มกดสำหรับปรับอุณหภูมิช่องสุกี้ได้ด้วยนะคะ สามารถใช้งานปิ้งย่างหรือว่าเป็นหม้อต้มสุกี้พร้อมกันหรือว่าแยกกันก็ได้ค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ เขาทำให้อาหารเนี่ยไม่อมน้ำมันด้วย ราคาสุดคุ้มค่ะ วันนี้เพียงแค่ แปดร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ค่ะเสี่ยวมี่ค่ะ เป็นเครื่องฟอกอากาศ สี่สิบแปด ตารางเมตรนะคะ ทำงานได้อย่างเงียบสงบค่ะ นอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะ เขายังเพิ่มประสิทธิภาพให้กับคุณเป็น สอง เท่าค่ะ กับการดักจับอนุภาพที่มีขนาดเล็กนะคะ ศูนย์จุดสาม ไมครอน ได้ถึง เก้าส เก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะเขายังมีการกรองแบบ ทรี in วัน ค่ะ เพิ่มอากาศให้บริสุทธิ์มากขึ้นด้วยนะคะ ราคาสุดพิเศษ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ มาที่สินค้าตัวต่อไปค่ะซัมซุงค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องซักผ้าฝาบน สิบแปด กิโลกรัมนะคะสำหรับเครื่องตัวนี้ค่ะ เขามีการซักที่ทรงพลังแล้วก็ประหยัดพลังงานมากขึ้น ให้คุณสามารถซักเสื้อผ้าได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพภายในเวลาแค่ สามสิบเอ็ด นาทีเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งบอกว่าตัวนี้นะคะมีประสิทธิภาพทนทานค่ะ รวมไปถึงเรามีการรับประกันให้คุณยาวนานถึง ยี่สิบ ปีด้วยกันค่ะ วันนี้ราคาสุดพิเศษ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นจัดเลยนะคะ สินค้าตัวต่อไปค่ะ ตู้เย็นจากโตชิบ้านี่บอกว่าเป็นตู้เย็น หนึ่ง ประตูนะคะ ขนาด ห้าจุดสอง คิว ค่ะ รุ่น จี อาร์ ดี หนึ่งสี่เก้า ซึ่งบอกว่าตัวนี้เนี่ยความพิเศษของเนี่ยอยู่ที่ฐานตู้เย็นนะคะ สามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการในกรณีที่พื้นที่วางตู้เย็นเนี่ยไม่เรียบนะคะ มาพร้อมกับการรับประกันคอมเพรสเซอร์นานถึง สิบ ปีค่ะกำลังไฟฟ้าของเขาเนี่ยนะคะ แปดสิบ วัตต์ค่ะ มาพร้อมกับฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า วันนี้ให้คุณได้เป็นเจ้าของในราคาสุดพิเศษ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สินค้าตัวต่อไปค่ะ จาก ซัมซุง นะคะค่ะเป็นตู้เย็น สอง ประตูขนาด สิบสามจุดเก้า คิว นะคะ ซึ่งบอกว่า เขามาพร้อมกับพื้นที่ภายในกว้างขึ้น แต่ว่าภายนอกยังเท่าเดิมค่ะ มาพร้อมกับระบบ All Around Cooling ค่ะ เย็นทั่วถึงทั้งตู้ มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าอาหารของคุณเย็นอย่างแน่นอน ไม่ว่าคุณจะวางมุมไหนของตู้ และนอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะ เขายังมาพร้อมกับการช่วยรักษาอุณหภูมิแบบคงที่สม่ำเสมอค่ะ และนอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะ ก็ยังช่วยคุณประหยัดไฟ มาพร้อมกับการดีไซน์แบบ minimalistic ค่ะ เรียบหรูลงตัวกับทุกการตกแต่งค่ะ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาท วันนี้เราให้คุณได้เป็นเจ้าของในราคาสุดพิเศษ หนึ่งหมื่นสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น จัดเลยนะคะ สินค้าตัวนี้คุ้มมากเลยค่ะ อยากให้ทุกคนได้จัดกันกับ Aconetics ค่ะ ตัวนี้เป็น แอล อี ดี Digital ที วี ขนาด สามสิบสอง นิ้วนะคะ เขารองรับในเรื่องของระบบ Digital ที วี Direct แอล อี ดี ค่ะ ให้ภาพที่ดีกว่า และนอกเหนือจากนั้นแล้วเขายังมาพร้อมกับการประหยัดไฟมากกว่าด้วยค่ะ วันนี้ให้คุณได้เป็นเจ้าของในราคาสุดคุ้ม สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ขยับมาอีกหนึ่งตัวค่ะ ตัวนี้ ที ซี แอล แอล อี ดี Google ที วี โฟร์ เค ค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่น ห้าห้า วี หก บี นะคะ เป็นสมาร์ททีวีขนาด ห้าสิบห้า นิ้วค่ะ ให้สีสันสดใสภาพสมจริงด้วยเทคโนโลยี โฟร์ เค ยู เอช ดี เอช ดี อาร์ และ Dynamic Color Enhancement ค่ะ มาพร้อมกับระบบเสียง Dolby Audio ค่ะ ที่ชัดแล้วก็ละเอียดขึ้น นอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะ ยังมีระบบ สาม มิติค่ะ ให้คุณได้ดูหนังหรือว่าเล่นเกมได้อย่างเพลิดเพลิน วันนี้เขามาในราคาถูกมากๆเลย เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง จัดเลยนะคะ รุ่นนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ กับ Samsung แอล อี ดี Crystal ยู เอช ดี Smart ที วี One Remote ขนาด หกสิบห้า นิ้วนะคะ ให้ภาพที่สวยแล้วก็เป็นธรรมชาติค่ะ รวมไปถึงให้คุณเนี่ยได้ดูหนังได้อย่างสบายตานะคะ มาพร้อมกับการยกระดับคอนเทนต์โปรดของคุณค่ะ ให้มีคุณภาพกับระดับแบบ โฟร์ เค นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเขามีระบบปฏิบัติการค่ะ ช่วยเหลือให้เข้าถึงความบันเทิงที่คุณต้องการมากกว่าที่เคยด้วยค่ะ ซึ่งบอกว่าตัวนี้ค่ะ เขามาพร้อมกับลำโพงจากทีวีและ soundbar ค่ะ ที่ประสานกันได้อย่างลงตัว มาพร้อมกับราคาสุดพิเศษนะคะ ให้คุณได้เป็นเจ้าของในราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ขยับพาทุกท่านมาเยี่ยมชมสมาร์ทโฟนกันบ้างค่ะ กับ vivo วาย สิบเก้า เอส ตัวนี้นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกะไบต์ค่ะ เป็นสมาร์ทโฟนเพื่อคนรุ่นใหม่ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่ทนอึดถึง ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ด้วยกันค่ะ มาพร้อมกล้องที่มีความละเอียดถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลค่ะ ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันด้วยความทนทาน นอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะ เขายังมาพร้อมกับการชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์ค่ะ กันน้ำกันฝุ่น มีลำโพงคู่นะคะ สามารถเพิ่มเสียงได้ดังสูงถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นี่บอกว่าเป็นครั้งแรกในตระกูล Y ของ vivo นะคะ ให้คุณได้เป็นเจ้าของในราคาสุดพิเศษค่ะ สี่พันหกร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเอง วันนี้เราแถมฟรีกับกระเป๋า vivo ให้กับคุณค่ะ เอาใจสาวก iPhone ค่ะ กับ iPhone สิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะคะ วันนี้จากราคาปกติ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท เหลือเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ เอาละค่ะ ใครที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กแนะนำเลยค่ะ โน้ตบุ๊กจาก เอช พี ตัวนี้ค่ะ เป็นโน้ตบุ๊กที่มาพร้อมกับหน้าจอ สิบห้า นิ้วนะคะ แรมของเขา สิบหก จิกค่ะ ดีไซน์โดดเด่นนะคะ รองรับทุกการทำงานค่ะ แล้วนอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะ เขายังมีความทนทานแต่ว่าน้ำหนักเบานะคะ ประสิทธิภาพตัวนี้ค่ะ เขามาพร้อมกับฟีเจอร์ด้านความปลอดภัย สเปคแรงนะคะ มาพร้อมกับ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า ค่ะ วันนี้เราให้คุณได้เป็นเจ้าของในราคาสุดพิเศษ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง นอกเหนือจากนั้นแล้วเรายังมีของแถมให้คุณแบบจุกๆด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับแคมเปญสุดพิเศษที่สยามทีวีนำมามอบให้กับลูกค้าทุกท่านค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นเพื่อนกับเราค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่บอกว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นเพื่อนกับสยามทีวี add ไลน์เป็นเพื่อนกับสยามทีวีค่ะ เรามีในเรื่องของการบริการหลังการขายเพิ่ม
ขายเพิ่มอีก หนึ่ง ปีด้วยค่ะ
ค่ะแต่ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนที่บอกว่าบ้านอยู่ไกลนะคะ ไม่มีรถมาขนไม่มีคนมาส่ง วันนี้สามารถสั่งซื้อสินค้าออนไลน์กับเราได้ค่ะ เพียงแค่คลิกเข้าไป
ที่
ดับเบิลยู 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 ดอท สยามทีวี ดอท คอม ค่ะ นี่บอกว่าเป็นอิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ช้อปปิ้งเปิดโอกาสให้ลูกค้าทุกท่านได้ช้อปปิ้งออนไลน์กับเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ซึ่งใน ดับเบิลยู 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 ดอท สยามทีวี ดอท
คอม
นะคะ เรามีสินค้าแบ่งเป็นหมวดหมู่ชัดเจน
การบริการจัดส่งติดตั้งภายใน หนึ่ง ชั่วโมง ไม่มีเก็บเงินปลายทาง
ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสั่งสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว รอรับสินค้าได้ภายใน สาม วัน มาพร้อมกับการรับประกันสินค้ายาวนานถึง สิบ ปี
เรามีศูนย์บริการ
ทั่วไทยด้วยนะคะ ซึ่งบอกว่าสำหรับสยามทีวีดิจิตอลสโตร์ค่ะ เราเป็นศูนย์รวมสินค้า ไอ ที สมาร์ทโฟนที่ครบครันทันสมัยที่สุดนะคะ มาพร้อมกับ digital service ค่ะ ให้บริการในเรื่องของการถ่ายโอนข้อมูลกับลูกค้าทุกท่าน รวมไปถึงเรายังมีการบริการหลังการขายที่รวดเร็วว่อง
ดุจสายฟ้าแลบ เรามีด้วยกันทั้งหมด สี่ สาขา
ไม่ว่าจะเป็นสยามทีวีสาขาสำนักงานใหญ่ค่ะ สยามทีวีดิจิตอลสโตร์สาขาจอมทอง สาขาลำพูน และสาขาลำปาง ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น รับรองไม่ผิดหวังในเรื่องของการบริการจากสยามทีวีอย่างแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้
ลาไป
ไปก่อนแล้วเจอเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ